กลั้น
นี่ต่อวะ
ตกใจไหนว่าเองเลย
นี่ต่อไม้เปลี่ยนอะไรตั้งเลย
มันเคยเดินออก มันนั่งนี่แต่เดี๋ยวผม
ไม้ไล่บ้านไล่ตั้ง
นี่จะนี่ต่อตรงนี้แล้วนี่ อีทำมาสักอันเป็นเบืองก่อน
ที่ห้องนอน
นู่นออกไปการกับเท่านู่นเลย
อ๋อ นี่
วันนี้ซึ่ง
สำรวจ
เบืองมันจะเป็น
สำรวจกันเลย
อ๋อน่าไม่มี
ในในในของเรา
นี่
เอ้ย
อืม
โอ้ นู่นเหมือนโรงแรมเลยโรงแรมห้าดาวเลย เออนี่นี่
ตกใจในห้องเองพูดเลย
คนสาว
เออดู แล้ว
ตกใจในห้องเอง
โอ้บายจริงเลย
บอยอะไร
ไปนะ
ไว้เลยสองวันเดิน
นี่นี่น้ำเลยว่ะน้ำ
เล่นเดี๋ยวก็โอ้
งามขึ้นไหม
มันป่วยอยู่ถึงนั่นเลยเนี่ยดูเล่
นั่นแหละอ้วนนั่น
เรื่องเดียวว่าเรื่องบานบุเจี๊ยบ
เดินไปตามไม่ตามนั้นเลย
คนเกาหลีเลย
เนี่ยเดินไปเนี่ย
ยัง
ไป
เดินมาตามโซ่ปามมัน แต่นวลมังคุด ตอนเรียน เรียนตอนหนึ่งตอนตอนหนึ่ง
เราป้าหมด
รองของสองตอน
ป้าหมดสองหมดถึงนั่นเลยก็แต่สะพานเลย
ซึ่งเขาครบของมากันไหมนี่
จอนี้
เร็วตอนนี้วะเร็ว
โอเคมั้ง อ๋อ แต่แต่ปันนี้มันขึ้นร้อยนะแต่ต้องเชิญเชิญปันนี้นะโอ้
ร้อยเลยทีนี้พวกตอมถังวิวอ่ะ
นี่เด็กกับไว้
ไม่ใช่โรนนะไม่โรน
นก ไม่รู้เลย
อืม
นกรำอยู่เจียวนี่
บรรยากาศดีเลย
โอ้ยควักรำเตือน
ได้แล้ว แต่ใจใต้เล่เล่แต่ว่าไม่
จังเส้นเรื่อง
ฮะ
กะจังมันเส้นเรื่อง
แต่เริ่มใส่เรือ
ไอ้เรื่องเราก็ยังไอ้เรื่องว่ามาเนี่ยเจอได้เลย
อยู่ได้
อันฉันยังเลยฉันอีกกันเหล่าเลยกันขึ้นมาฮิตฮิตเหล่าเลย
โอ้
กันไอ้มันมันขึ้นมาจากเจ็บนี้เรื่องตีหลกกงมัน แต่ตรงนี้ไม่ตีแต่ว่าไอ้ไอ้มันลงมานี่ตรงนี้
ลอยลง
ลงแบบนี้เลยบายแล้ว
ตีตรงนู้น
ขั้นตอนได้มันหนักร่านไม่บายหนังปิ้ง
เออ
อืม
ปิ้งอะไรเพื่อนเลื่อนปน นี่สิมันนี่
ไอ้บัดนี้ถึงตั้งตีตีตั้งแก้วตั้งเลยกินน้ำชา
อ่า
กินกับแควนะกินกับแคว
เออ
นี่บอกว่าพูดจาว่าก็เอามาแควนไว้ตรงนี้เนี่ย ติมซำ
โอ้ นี่คนส่งเสบียงเรียบร้อย
มีอยู่
เอ๊ะเราเอ๊ะนี่จังหวะน้ำก็
ก็อยากเตือนอยู่เลยอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวอยากได้เที่ยวก็ทำงานพ่อดีเลยนี่
อ๋อแล้วนี่ อ๋อ อ๋อไม่เต้า
ไม่เต้าไง
ไม่เต้า
อ๋อเต้าเตตัน
ก็อ่ะ
เตตัน
น่าจะตั้นอ่ะ
มันเลยเราเป็นนี่เนาะผม
เลยที่แต่ตั้นจะตุลาคิดแต่ตั้น ฉันนี่ป่วยอยู่ นี่ ดีบายใจตั้ง
นั่นนั่นแหละหนังโปปีมัน
น้อยอ่ะ
นี่ไงนี่ ใส่กัน
ปลาละปืน
อืม
ไหวหน้าปลาดู มันกลาก็ลุยเดี๋ยวฉันทำไม่เป็น
ครับ นู่เลยนู่อะไรชื่ออะไรเลยวะ
นี่ นะเล่นบางขั้นนี่ขึ้น
แม่รับเนียงเลย อืมไกอ่ะ
เล่นบางขั้น
ว่างบายเลย
เลยบรรยากาศเลย
บรรยากาศบาย
เรียกมา
ดู โอ้ยกว่าโอ้ยแม่โอ่งเลยทุกคนอยู่งานศพแม่เต้า
เออแม่เจ้ามันเชี่ย
อ่าเกี่ยวกันหลบไปพูด โอ้เต็มเต็มโจเลย เออ สวัสดีกับเจ็ดคนครับ
สวัสดีค่ะเจ็ดคนแล้วเจ็ดคนแล้ว
เออเต็มแล้ว ไม่นอนที่ไม่นอนกันที่กันป่านนี้ ว่าก็ก็ไม่นอนเรากัน สักเดียวก็แล้วบอก
ป้าไปเล่ตันนู้นมั้ง
มามา
ป้าไปเล่
ป้าไปเลยป้าไปเลยน้ำป้าไม่มาแล้วเนี่ยเหรอ
เร็ว
ส่งข้าวไปสักเดียวที่นี่อยู่ในนี้ใครใครส่งข้าวอะไรมั้ง พ่อไม่โอ้งนี่เออ เออ เล่ตาเล่เล่ตาเออ จังหวะยังรังหลาดู นี่เออกวางนู่นกวางนัด อย่ายิด ก็อย่าไป
จะเอาไหม
เออ
ว่า
ไอ้ฝรั่งเนี่ยจีบเตือนนี่ว่างนี้ ไอ้โยเนี่ย
อยู่นอร์เวย์
โอ้ย
โอ้ย
โดนออนมาจากยิดเลย
มา
โอ้ก็นัดเลยตัววันที่ที่บอกนี่
โอ้ เคลียร์เคลียร์กับลูกเด้อนะแต่ว่ากลั้นนู้นตกลานนู้น
ทำงานนึกเพื่อทำรับกันเลย
โอ้ อ่ากลั้นนู้นกันแล้วนะโอ้ลานไหม
มันผวงตองแล้วคิดบาทกันเยอะ
โอ้ อย่างอย่างพวงลาวนะ
น่าจะไม่แต่ว่าเลย
นี่กำลังมันเป็นโกรง อ๋อนี่โกรงแต่ที่นี่ใช่ไหม
โอ้ย นี่ไก่มันไปเว้ยล่ะเว้ยรอบแล้วนี่
อืม
ไอ้ตรงนี้มันจ้ะ
ไม่ว่าอย่างมึง
ที่ไหน
ที่รายมา
แต่อีกวย
เออ
ตั้งกองเลยตึง จะหนีอะไรมั่งเลยอะได้แต่ว่ากูตั้งกองไม่เป็น
สั่งแบบไหน สั่งแบบนี้
ตั้งตั้งไปนั่นนี่
อ๋อเอาก้าอย่างแล้วใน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 กองก้ากลองตึง
นู้นกล้ากัน มันตั้งตั้งไปแต่จะหนีไล่ ตัวเจ้าไม่ไล่ก็แต่ว่าเพราะว่าก็มาตั้งไป
เหลี่ยม
คือก็ไอ้ผู้สี่ร้อย
โอ้
โอ้ มาเลยนี่ตังไอ้โอ้อย่าบื้อเลยไม่ต้องโต้อะไรนี่โอ้เวลาไรคุยไล่รถเลย
ตั้งไว้เลยนี่
ตั้งคลิปนะ
เลยตีล่างไม่หลอกไว้
เออไม่ยกไว้มีแต่อุปก้าอย่างเดียว อุปก้าอย่างเดียว
ต้องหาก็ไม่รู้ไปอย่างเด็ก
เออนะ
เออ
อืม
มันนี่บายเลย
มาแล้วไงต้นเปิดคนไหนนี่กันลุย
เออ
คนมา
มาอย่างก้าวเดินนกแล้วแล้ววันนี้ คุณก็
หนังตาเงียบลูก
<laughs> ออกไม่จะไปเกี่ยวกันเลย
เดี๋ยวมันได้เลยอะไร
เออเสียบนี้ไรเลยเรื่อง ตามไปตามวันแบบนี้ว่านะ อย่างนี้ต้นใช้ไปได้เลยซื้อมาช่องรอยใกล้ต้นเตี้ยเอาไว้
ไอ้ไอ้เรื่อง
มาอร่อยเรือไปไปทำเพื่อกิน ก็ผมอ่ะ
นั่งไหนอะลูก
มากับนั่งเออครับแล้ว
เจ้าตัวลือไล่ซัดแลนำกลางเออ
เออ
เจ้าตัวลือได้โบกันแล้วกว้างเลยตามจะดีไล่วันดับตัวโบงนี่แต่ว่าโบงบนหัวไปแล้ว
ไม่เอาลุ่งเลย
ไม่ได้ที่อย่างน้อยไม่เนี่ยอย่างร่างโปร่งใหญ่
ร่างนี่ดังร่างทางอยู่อย่างนวลเนยไม้ อันยังนี่เราอันบุกรังอัน
ไม่
ใน
พวกมันเดียวได้แต่ว่าไอ้นุ่งไม่ได้ถึงที่เสียวลุ่งมันตีเล็กเล็กวันวันก้อนแล้วสิไป ข้ามเลยนะวุฒิ
กวนมั้ง
โก้ โก้ของเรานั่นแหละ
นั่นแหละ
ไอ้ลูกก็ไอ้เดียวนู่นโอ้นี่โก้ก็ไอ้เดียว
เนี่ย
ไม่จ่าย
เรื่องเปลี่ยนเราของเราเฉย
ก็ดานี่รางบง นี่ รางบงเกี้ยงอันดานี่
ร่างโบง
อ๋อเดี๋ยวบงนี่
โบงนี่ก็ไอ้เดียว ด้วยนี่แน่นอน
ร่างบุ้งในร่างเดิม
มันมันเอฟมันเกือบเอฟมัน
อ๋อ
มันเกือบเอฟมันวงนี้ ซึ่งลูกเด้อวะฉันเล่นไม่ได้มันหลักเหรียญจ้ะ
อืม
อืมมันบุงเอฟ
อืม
ดิ่ง แล้วก็ตัวละ
แต่บงกูนวล กูได้ใส่ร่างแล้วนี่ กูได้ใส่ใจอย่างนี้
อืม
เดียวนี่
ตีตีปุ่มลุดปรุงล้นไปทาง
เสื้อมาจากประสาทกัน
นี่มันเสียงเล็ก เส้นไหวเล่นเสียงเอฟ
นี่อะไรเหรอ นี่
ซึ่งลุงเด้อว่าฉันเล่นไม่หลงมันหลักเหรียญเนี่ย
แล้วตึ้ง
ใช่ใช่เรา
แต่มองอีนี่ก็จะไปกับเว้ย
เนี่ยนี่
ไปกับกูงานกับเรา
แกพี่เดียวนี่
เห็นกวาง
ควานออก
เอออันแหละปะคนอันนะ จริงจะคิดได้ไอ้อันหมากเร่ง
กวางไม่ตอบนิดเลยจ้ะ โอ้โหฟังหน่อยนุกุด
มึงเข้าข้างมึง
ขึ้นเดี๋ยวทำเย็นลงมา
ย่างย่างไปแล้วนะ
อะไรกินดิ
นี่ของนั่งเนียวนี่ นั่งเนียวที่วิ่งนี่ ของเราอยู่ที่นั่งเนียว
ร่าง
อืม ยัง ในขวดในปองยัง ไม่ได้ดีจ้ะ
ได้ยังอยู่ในรังนู้น
ใช่อยู่ ตึ้งเลยนะ
น้ำเย็น
แต่นี่ไม่ใช่นี่ต้องโจดึงถึงนี่
ดึงเล่มนะ
ถึงเล่น
มึงไอ้ปอบตายังจะใช้เองนี่
ร้อย ร้อยการแล้วกันนะ
อ้าวไปบอล
ถ้าว่าบอกว่าย้อน
นิ่ง
มึงไอ้ปอบอยู่ในขวดข้าว
ไหนอ่ะ
ขวดเยอะแล้วลง
โซนอยู่กลางน้อย
เมื่อ
เออ
เราตู้เย็นมาใหญ่น้อยจะดีนะ อ๋อเห็นว่านี่ไงเกี้ยว
เล่นก็
อ๋อนะมัน ลำกลางตัวจริง
เล่นหนังหวานนั่งเล่นเล่นกูเลย
อะไร
เลยก็ หัวโกลน
ได้แบบ จริงในรังนู้นยังไม่ได้
เมื่อ อ่าร่างนี้ตี
ไม่ออกหนอกมีเสียงมันนั่น
รู้มันมาไม่รู้
โอ้โหนี่ตายซึ่งหลุมอยู่ในก็ไม่ใช่ว่า
ข้างหลัง โป๊กป๊อกโป๊กป๊อก แล้วก็เรียกว่าเตะกวาดหรือ
อย่าเลยมั่งอย่างนุ่นเหรอ
อ๋อ
ในตู้เย็น
นู่นเลย
นุ่น
ขอบคุณมาก
ได้เป็นนะ
อยู่ในคุกมัน
มาแล้วก็จะบ้านก็
เออได้
นุ่น
จะบ้านเรียน
ลูกเอกเอามาให้นี่มันทุกมันปลายจังหวัดอย่างตัวยาน้อยกว่านู้น ไม่จะไปกินนี่ ก็มาตั้งว่าก้อนหนาวยันจะตุ่มกุยตุ่ม ฉันก้อนบอกบอกคนเตียงเลยจะไปกินได้เดียวเว้ย อยู่แต่คว้าตู้เย็นนั่น
ไอ้ลูกลูกรถก็ตั้มแล้วได้
เขาจะก็กินกันลุย
โอ้ก็กินแต่
ซี่แต่ว่าซี่เข้มนักแต่ว่านะ
เป็นไร
นั่นนี่ที่ที่ไม่ไม่ก็ก็ก็เราซี่ของเรื่องมนูแล้ว
จำได้ว่านซีนี่ จำได้เดี๋ยว
เออ
ไม่ว่าไหนเลยหมดเลยตู้เย็น
เดี๋ยวไปได้เลย
ว่านไหม
ไป
ว่า
มาเลย
มัน
ลงไปลง
อ๋อ
นี่แหละ
มันทุกคนปลายอ่ะ
ว่านจริง
ลุงรถลุงรถตอนนึงมันเป็น
แม่ไม่นอนที่เออ
ก็อย่าง
น้ำกลาง
ตรงกลางบ้าบ้าเล่นนั่งลูก แม่มาแต่กับนั่งมาแต่นั่ง
อืม
แต่โบงเลยอีไลจัดอีไลจัด
อะไรบูมันเปลี่ยน เปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนมาแล้ว
อีไลจัดว่าก็ในทุกวันมั้งเลย
เออ
น้ำกันเหรอใครน้ำกันเหรอ
น้ำกลาง น้ำกลางไม่นอนที่นะวะ ประมาณนี้ได้เห็นลงเฟซไอ้ อ๋อ
เอ็นเอว
ก็รับรอยวันลาวเลยอัน คนนี้นั่น
อืม
ว่างนั่นเนี่ย
เออ
รอยวันลาวไว้ตามเหมือนวันเน้นมันแน่ตอน นั่น ก็เราแบบไม่รู้
คนสวยของลูกน้ำค้าง รอฟังโกรน ตำนิยาอยู่ดิอ๋อตำนิยาโย
อ๋อ
โอ้อะไร
ยัน
ถ้าเราไปบอกมาจ้าหลาน
ฮะ
กู้ผมจะกินลำทำไมที่แม้ว่าพุ่งมาล็อกอยู่
นั่งนั่ง
นั่ง
ไปเน็ตกันเลยดิ
อืม
เรียกว่าพุ่งมันดิ
เรียกกัน
พรุ่งนี้
จัดตรงนี้
โอ้
อยู่บ้านนอนเลย
ตั้งตั้งไว้ตามมันนี้ว่านะตั้งแต่เนี้ยนี่อายเลย
เออตั้งบันนี้ปอเรียก หนังหนังอะไรแบบนี้นี่
เออนั่นเลย เปลี่ยนตีมั่งไม่ก็ได้เจ็บเลย
มันก็ได้
เออได้พี่พอระดับนี้ได้เลยอะ ระดับวันใดเลย
ตรงนี้ได้ว่ากลอนกันเลยเลยตั้งบุ้งตั้งเลย
อ่า มัน
ก็ดีเออดีดี
วันนี้อาจารย์ปิ๊กอาจารย์กอยอาจารย์เคน
ใช่ครับ
เรียอาจารย์ปู
จะปวด
น้อยตะลุงอินเตอร์ป่ะ นำกลางตั้งเจือตัวไหนล่ะลูก อะไรจริงดิ เลย นั่ง นั่งคุณแม่แล้วห้องดอยตะลุงอินเตอร์ น่าได้ยินเลยนะว่ากระโปรงของกับร่างทันทีก็ไปโคอินเตอร์ทันทีนะ
เจอแล้ว
อ้วลาวนะบ่แรง
อีอี อีไปเล่นหนองเว่อยู่ดิ
เออไปเล่นโนเวย์ดูไม่รู้โนเวย์มาเล่นนี่มาเล่น
ก็รัก ก็รักไปเล่นหนองเว่อยู่ด้วย
เออหนังหน้าบินมาดูเออหนังหน้าบินว่าหนังหนังเครื่องบินดู
นั่งอย่างนี้
หนังกลางนอยซอยทุกวัน
ต้องจ้าของ
อืม ใช่ชอบเบรกไม่โรด เบรกไม่โรดให้ชอบมันนั้น
เราที่ไปรถรับแต่เด่นดู
เออไปมาปัตตานียะลาปัตตานีดู
ตะกี้
ออกไปไกลแล้ว
ไปเร็วเดี๋ยวน้ำคังนะ มันพัฒนาเร็ว
ดูเลย
แต่ยัง
ไม่แต่ขยันกันคือมันอะไร
มันมันเอาใจใจ
อืม ขยันกันอะไรเอง
น้ำไม่เต็มแก้ววันคุณ
อืม
มันเป็นคนควาย
ไป
คนได้ขี้คนเหรอ
ไม่อย่างอย่างนั่งนำกลางเลยนะ
ไม่แล้วก็นอนมันแล้ว รู้มันขี้กู
ตัวนี้งั้นเดี๋ยวเจ้า
อ่าเลยมาร่ำดีว่าร่ำ เอ้งเดี๋ยวตอบเองเลย นี่ยายไม่เช็ด ตุกตุกไม่เออ
ก็อีตุก
บอกปิดเซิร์ชใช่ไหม ไอ้ไม่ใจตุกปนานตุไม่เรียวมันนุ่ง อ่ะ ตกเรือไล่ โอ้ เรือไล่เรือไล่ โซเลยโซเลย
เยี่ยมเลย
เลขภาษาจีนอะไรจ้ะ
ยังไม่ทันเลย แต่ว่าไม่ก็ไม่รับไม่รับเลย ตัวมันดัน ดันต้องทุกปี
โอ้จนวันไม่ได้ไม่จ่ายได้กัน
มาตามาตาลาปตานดิ
มาซาลานี่ซาลาปอตานเนี่ย
ตานกาซาเลยมาเดินเป็ดนี่ก็กาซา
ไม่ ไม่เดินปลักเหมือนนักอันอะไรกันนี่
อืมไปลาคนตานัวนู่น
อ๋อยัง
นั่นน่ะ ดีนี่อะไรอันนี้
ไม่เลย
เทียบกันนะ
พอแรกว่าไม่ พอแรกว่าไม่หลับ
ไม่
เชื่อเลย
อ๋อ
เทียบเร็วกว่ารู้ก่อนชอบ
อืม โอ้ยตายผมไอ้ไอ้เรื่องนี้พอเห็นไอ้ไอ้เด็กอ่าตัว
อ๋อมันเทียบกัน
อ่าใช่เลย อะไรล่ะ อะไรเลย อะไรมาเลย
ไปไปดู
อะไรไอ้ตามคลิป
อะไรดูดังดังบิโจ
ขึ้นเรื่องวีด
เออ
ออกโอน
มันจะได้
อ๋อ ทำไม
ตอด
นี่
มันมัน
อืม
อะไรลืมเลย
สวัสดีค่ะ
เสือใต้ เบ็ดของเบ็ดมา
สวัสดีค่ะ
ไม่กล้าตีเดี๋ยวเลย
ไก่มานะไม่ไก่มานะวันนี้ยังไม่ตื่นกันเนาะ
ขึ้นกันได้แล้วป่านนี้แล้วเออตัดยางตัดยาง
ไม่จ่ายไม่รู้ ลุกโบตัดยางไงบ้านี้
ยกขึ้นไปตัดยางควรไปตอก ริ้วเบาเลย
แตกเหนือนุ่มเลยนะ
โอ้ นู่นเลยเลยรถอยู่นู่น
เนี่ยแม่เลยแบบนี้
เออโอ้
ลูกกระมังก็ค่อย นู่นฮะ ใจใจเลยเลย
นู่นเขาเห็นอยู่
ไอ้พริกเลยแล้วอะ
เออย่างเละ
มั่งให้เขาสามคน
อืมงัวอันขึ้นเร็ว
ไอ้เป็ดจะรู้รับไหม
อืมไม่รู้ล็อกถึงหรือไม่ถึงแล้วมึงป่ะนี้
หนังละองน้อย
แต่ว่าตีตื่นเล่นนั่นเนี่ยเออเตี๋ยวเตี๋ยวตื่นตื่นเล่นอยู่ทุกวันเลยนะ
อืม อืม
เออ สวัสดีนั่งประตีบ
อนุจีบอนุรักษ์ลุง
อืม มันอนุรักษ์สิ้น
อนุรักษ์ลุง
ตะวันสิ้น
นั่งบนเมืองนารากำลังรับชมโอ้สวัสดีลูกบน ไว้เนื้อเมืองนารานะตอนนี้นะไม่ได้ไปเลย
เออมัน เออ อืมเดี๋ยวก็เราไปปลาก้าโปรไปลาวันคนที่เนี่ย
เออ เออกับปากเก้าไปนี่กลับไปหาหนู
พอตอนล็อก โอ้ยกว้าครับเดี๋ยวว่าเราให้เบียร์เนี่ยคนรวยอยู่ตรงกลางๆเลย
ตีไปเที่ยวเตเตแม่มั่งได้ลูก
ถือตีบมันตีบนุ่มมัน
อืม
ตรงกลางเลย
มาเที่ยวมั่งได้ไม่อยู่ติดอันดามันนี่ มาเที่ยวเที่ยวน้ำมั่งได้
เราย้ายปืนยี่ทิศแบบเป็นหวานู่นป้ายปืน
น้ำหมู่บาย
มัน
อ๋อจริง
เล่นนั่นอ๋อเล่นติดเตวัดเลี้ยงลูก
นั่งบนเมืองนารา
พอดีลูกเออแต่ไม่นอนเตี้ยลูกบอล ทำอะไรอยู่อะลูก ว่ากับนั่ง
มันเที่อะไรเลยนะ
ไอ้คนเดียว
เฟซถือเฟซเลยนะ นั่ง
นั่งละโอ้
นั่งเหล่าโองน้อยนะครับ
นั่งเราวันพรม
ตอนนี้นี่ตอนนี้กำลังไล่นะครับนะคุยกับแม่ก็ลองกลางนะครับเป็นเพื่อนเดี๋ยวพอดี